สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MC-Hero นะครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับว่า คือมาดู mod ครับ มี mod อะไรบ้างครับ มันเป็น mod ของผมครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์โหลด mod ไว้ให้ข้างล่างครับ นี่ครับ อันแรกครับ Too Many Item ครับ เป็น mod ที่จำเป็นมากเลยนะครับ นี่ครับผมมี mod โดดร่มด้วยครับ ดูนะครับ ของมือใหม่ครับ ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ติชมได้ครับ อ้าว เป็นมาสูงๆครับ แล้วก็กดสเปคครับ นี่ครับ มอดโดดร่มผมครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะครับ นี่ครับ มอดโดดร่มนะครับ ต่อมาเลยครับ มอดต่อไปคือนี่ครับ ลงมอดสัตว์เพิ่มไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นผีเสื้อหรือว่านกอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นนกฮูกครับ ในน้ำครับ เงียบต่อไปเป็นมอดทหารดินเหนียวครับ มา แล้วก็มอดทหารดินเหนียวนี่เราสามารถให้อาวุธมันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดเกราะครับ ไหนวะ นี่ แล้วก็อยู่ไหน อันนี้อยู่นี่ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ อันนี้ครับ นะครับ ดูครับ มอดทหารดินเหนียว เอาไว้เล่นแก้เบื่อได้นะครับ แค่นี้พอแล้วมั้งครับ แล้วก็หาบล็อกมากั้น เพิ่งถ่ายคลิปเป็นครั้งแรกครับ ถ้ามีอะไรไม่ดีก็บอกได้ครับ แชร์ได้กันนะครับ นี่ครับ โอ้ย แล้วก็ให้นี่ม้าไปครับ แล้วก็ให้ชุดเกาะเสื้อชุดหนัง แล้วก็ นี่ไป โอ้ยไปไป ให้ไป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  ข้างนี้ก็ให้ โอ้ย นี่ก็ให้ไปนะครับ เอาข้างนี้ยังไม่ได้มา เอาแล้วนะครับ ครับความนุกนานเริ่มขึ้นแล้ว ครับ ครับ วัดท่าเหนียว ต่อไปก็เป็นนี่ครับมอดสัตว์ที่ผมลงไว้ นะครับมีตัวอะไรบ้างมากินนกคู่ครับ เดี๋ยวมี นี่ตัวอะไรอ้าวไม่มี มอดสัตว์เจ๋วมากนะครับเราสามารถเลี้ยงมันได้ด้วย มีกิ้งก่าคาเมเลียน เยอะแยะเลยครับ ดูนะครับ ตัวแรกค้างคาว ตัวที่สอง เนี่ยอยากอันนี้นกแก้ว อันนี้ อะไรวะ สเกลตัน เนี่ยอันนี้ผีเสื้อเอ้ย นี่ไงครับคาเมเลียนครับ ดูนะครับ คาเมเลียน อ้าว สามารถแปลว่ามันเดินไปแปลว่าพวกเป็นบล็อกเนี้ย พวกก้อนหินอะมันก็จะเป็นสี วะ อ้าวไปไหนแล้วกิ้งก่า นะแล้วฮึบ แต่ไม้มันไม่ยอมเปลี่ยนหรอ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี่อันนี้นกฮูก ต่อไปอันนี้ผีเสื้อกลางคืนนะมันชอบไฟ ต่อไปไอตัวนี้เอานกฮูกเหมือนกัน อันนี้นกแก้ว เจ๋วมาก นี่ค้างคาวชอบอยู่ในที่มืด ขอ เสนอมอดเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ